ผมนะ อ้าวไหลกันไปเลยแบบนี้โอ้โห เซนสตราเตชัน รับไปเลยผมกับเงินรางวัลเซนสตราเตชัน กราบสวัสดีมาพอกันอีกแล้วครับผมกับก็มาดีจัดไปเลยผมนะกับทุน200ครับผม มาไงครับผมวันนี้ก็มาจัดในฮอตสปอร์ตครับผมนะ ไปเลยแล้วกันครับผมนะมาเบียดเริ่มต้นที่5ครับผมเจจัดไปพอไหว1ตัว อ้าวหมูมาเต็มเต็มไปเลยครับผมเมกาตั้งแต่ตัวแรก รับไปผมกับเงินรางวัลเมกา183ยังมี scatter โอ้โห6ตัวไปเลยครับผมนะกับคิงไนท์ครับผม คิงไนท์ไปเลยครับผมนะพ่อหนุ่มดาบโล เชดขี้อ้าวเจจัดไปครับผมอ่ะ โอ้โหยังไปตรอมาแล้วเป็นมังกรครับผมโอ้โห เรียบร้อยดีครับผม10 20 30โอ้โหกินเต็มเต็มครับผมนะ อ้าวไหลกันไปเลยแบบนี้โอ้โห เซนสตราเตชัน รับไปเลยผมกับเงินรางวัลเซนสตราเตชันหลาม118โอ้โห สวยงามไปเลย สวยงามไปเลยอ้าวไข่ยังเกลือครับผมอ่ะ ยังไม่ได้ผมไข่ว่าไงแบบนี้ยังไม่มี เหมือนเดิมผมไข่ออกไก่เป็นมังกรแต่ก็ได้ไหนมาเลยครับผมนะ โอ้โหไข่มังกรเตรียมเต็มแถวไปเลยกับเงินรางวัล125เอจัดไปพร้อมเหตุสมบัติเตรียมเต็มแถวครับผมนะ เรียบร้อยไหนมาต่อเนื่องเช่นเคยครับผมกับเงินรางวัล87โอ้โหไว้จัดไปอ้าวแผนที่สวยงามเต็มเต็มแถวไปอีก เรียบร้อยดีครับผมกับแผนที่สวยงามไปเลยเงินรางวัล112 ไปอีกหรือเปล่าไข่มังกรแบบนี้โอ้โหไม่ได้ครับผมไม่ตายโอ้ยเกลือเช่นเคย scatter ไปเลยครับผมโอ้โหไปกันเลยครับ มาครับผมนะ6 free spin อ้าวแผนที่จัดแบบ เชดคิวตรามา อ้าวได้ scatter มาอีกสอง scatter ไปอีกเช่นเคยอ้าวอีจัดไปพอไว้สองตัว มังกรครับผมออกไข่มาแล้วแบบนี้ ยังมีอีกไหมยังมีอีกหรือเปล่ายังมีอีกไหมโยนออกไปครับผม โอ้โห จัดหนักจัดเต็มเป็นฮอสดอกไปเลยครับผมนะ โอ้โหได้มาเป็นเงินรางวัลเมกาครับผมนะ เรียบร้อยดีครับผม154เพจเพิ่มเบียดไปเลยดีกว่าครับผมโอ้โหเบียด30ข้ามกระโดดกันไปเลย หมูจัดไปพร้อมเจตามมาด้วยคิวครับผม โอ้โหยังเกลือซ่าแคตเตอร์ขาดอีกหนึ่งตัวเรียบร้อย มาอีก6 free spin ครับผมนะ ใครว่าไงผมไข่ไม่ได้แผนดีก็ไม่ได้ผมนะ โอ้โหไหลกันเร็วขี้พายเลยครับผมรอบสุดท้ายไปแล้วโอ้โห อ้าวเงินรางวัลใหญ่ครับผมโอ้โห240จัดไปอีกจัดไปเลยครับผมโอ้โหซูเปอร์ก็มาครับ รับไปเลยกับเงินรางวัลซูเปอร์ 1,725 เชสราเกตเตอร์เช่นเคยอีกแล้วโอ้โห สราแคตเตอร์ต่อเนื่องครับผม เจจัดไป คิวตรามาผมได้สาแคตเตอร์มาอีก2ตัวอ้าวอีก2ตัว โอ้ยอะไรกันวะ มังกรจัดไปอีกแล้วครับผมเต็มเต็ม โอ้โหรับไปอีกเช่นเคยครับผมนะกับเงินรางวัลเมกลาครับผม เชดเงินรางวัลเมกา 1,237 6 free spin กับเงินรางวัลรวม 1,387 ครับผม อ้าวเคจัดไป โอ้โหหมูจัดไปอีกแล้วครับผมนะกับเงินรางวัลเมกา รับไปเลยครับผมนะกับเงินรางวัลเมกาครับผม900เคจัดไปครับผมนะ เอตรามาโอ้ยยังไม่ได้ครับผมโอ้โห สายแคตเตอร์ไม่มีเคจัดไปครับผมนะไหลไปตรอไหลเข้าไปด้วยไข่มังกรครับผม โอ้โหสราแคตเตอร์มาอีกแล้วสรามตัว เชดได้มาอีก3สแคตเตอร์โอ้โห ยังมีอีกหรือเปล่า ไม่ตายผมรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย เมกาจัดไปเลยครับผมสวยงามอีกเช่นเคย รับไปครับผมนะกับเงินรางวัลเมกาผม 1,125 ยังไงโอ้โหสาเกียเตอร์มาอีกแล้ว เชดกรอบแดงอ้าวรัวๆยังมีอีกหรือเปล่าไปอยู่ข้างใต้ทำไมล่ะพวกอ้าวสาเกียเตอร์สาเกียเตอร์อ้าวเพิ่มรอบไปอีกครับผมนะ6 free spin เชดหมูตริงติงครับผมโอ้โห เรียบร้อยดีหรือเปล่าไม่มีอ้าวจัดไปเลยครับผมเรียบร้อย รับไปครับผมมังกรตรึงตึงอีกแล้ว รับไปครับผมดูทรงน่าจะเป็นเงินรางวัล super mega หรือเซียนสตราจิเตชันหรือเปล่าผมนะ เช เสียนสตราเตชันจริงๆครับผมรับไปเลยกับเงินรางวัลรวม 3,225 ผมเคยสิขอจบไปซ้ำนี่เด้อพี่น้องเขาว่ากันไปงวดหน้าฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ